Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะย่ามาในเมนูปลาทอดนะคะ นี่คือปลาจาระเม็ดนะคะ ทำการทอดให้กรอบไปเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ได้ทำความสะอาดเขาแล้วก็หั่นเขาเป็นแบบนี่เป็นร่องๆอย่างนี้นะคะ มันจะได้กรอบดี โอเค ย่าก็ทอดจนกว่าปลาจะได้ที่นะคะ ให้กรอบๆไปเลย อ่ะพอปลาได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นใส่จานอย่างนี้นะคะ แล้วย่าก็จะใช้นะคะ น้ำราดนะคะ มันเป็นน้ำราดปรุงรสนะคะ นี่อย่างนี้เลย กล้องไม่โฟกัส เป็นของ Mega Chef นะคะ นี่เป็นน้ำปลาสำเร็จรูปเลยแบบ คือดีงามมากนะคะ รสชาติของเขาจะมีความหวาน เค็ม นัว คือพอดีเป็นอะไรที่เราไม่จะเราไม่จำเป็นจะต้องไปหมักปลาให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วอะค่ะ อ่า นี่เราก็ ราดลงไปในตัวปลาแบบนี้เลย อ่า กลับด้านอีกด้านหนึ่ง <laughs> นี่คือย่าทอดใหม่ๆนะคะ มันร้อน ร้อนมือ ร้อนมือ โอเค อย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ใช้กับปลาอะไรก็ได้นะคะ เราจะทอดปลาอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ <laughs> นี่แล้วก็ย่าได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เอาไว้กิน กับปลาที่เราทอดนะคะ น่ากินมาก กรอบมาก อ่า เดี๋ยวย่าจะให้ดูอีกทีนึง ถ้าใครจำไม่ได้ก็แคปรูปไว้นะคะ Mega Chef นะคะ เป็นน้ำราดปรุงรสนะคะ มันโอเคมาก และคือมันดีมาก เก๋กูดไม่ไหวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวย่าจะให้ดูรูปนะคะ ที่ย่าถ่าย มันแบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันน่ากินมากค่ะทุกคน อย่างนี้เลย มันสามารถกินได้หมดเลยนะคะ ขี้ปลาย่าก็กินได้ค่ะ เพราะมันกรอบมาก นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้เมนูนี้นะคะ ย่าเต็มสิบย่าให้แปด มันเก๋กูดมากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย